กฏว่า
แล้วก็เห็นว่าผมกำลังบอกเรียนอยู่ไม่ต้องตกใจเรียนยกแบบนั้นแบบนั้นได้
มีกรณีร่มขาดขณะที่กำลังกระโดดลงมาค่ะ
ยกทุกลูกตอนนี้นักเรียนบังคับลงไปทางหัวสนาม ตามถนนลูกรังแดงไป ถ่ายไว้ถ่ายไว้ตลอดเลยสูงมาใกล้สูงใกล้
ถ่ายวิดีโออยู่
หมีขาวจากสนามโดดครับ รับทราบครับไม่เป็นไรครับอันนี้ผมขอทางสนามโดดขอซ้ายของถนนลูกรังแดงซ้ายถนนลูกรังแดงนะครับ50 เมตรครับซ้ายถนนลูกรังแดง 50 เมตร
คือจริงๆเนี่ยกระโดดกันหลายคนนะคะแต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ลุ้นระทึกหวาดเสียวเลย
หลายคนครับ
ไม่ต้องดึง
ล่ะค่ะเพราะว่าร่มของนักเรียนคนนี้เนี่ยปรากฏว่าร่มขาด
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง ไม่ต้องดึงนะ ไม่ต้องดึง
ทีนี้มันมีเสียงเหมือนกับว่าไม่ต้องดึงร่มไม่ต้องดึงร่ม
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง ดึงอีก พวกมึงเอาตัวมึงไงรอด ไอ้ที่หันหน้ามาหาเขาเนี่ยมึงทำไมไม่หันไปทางนู้นเล่า
ในท้ายที่สุดจะเห็นว่า
แต่ที่สุดก็มีการดึงร่มช่วยนะคะ
ใช่เป็นร่มสำรองนะครับคือที่มันเป็นประเด็นเพราะว่าผู้ที่โพสต์เนี่ยโพสต์บอกว่าร่มขาดครูฝึกตะโกนใส่ไมค์ห้ามดึงร่มช่วยเอ๊ะแบบไหนมันปลอดภัยกว่ากันยังไงกันแน่วอนผู้รู้นะครับสังคมออนไลน์ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมถึงห้ามดึงร่ม
เอาถูกต้อง พยายามหันหน้าไปทางชายป่าเพราะที่ทางแหลกของลมจะอยู่ชายป่า